วิ่งราวคนแก่ ลากไปตามทางอย่างน่าสังเวช ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจกรุง LONDON เผยแพร่ออกมา แสดงให้เห็นหญิงชราที่กำลังถูกปล้นอย่างทารุณกลางวันแสกๆ หญิงชรารายนี้ได้เดินไปที่ศูนย์การแพทย์ในอีสต์ LONDON เมื่อเวลาราว สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เมื่อผู้ร้ายได้แอบเข้ามาทางด้านหลัง แล้วคว้าเอากระเป๋าของเธอไป หญิงม่ายวัย เก้าสิบสอง ปีที่ใจเด็ดไม่ยอมปล่อยกระเป๋า แม้ว่าทั้งคนทั้งกระเป๋าจะต้องถูกลากไปบนพื้นเป็นระยะทางหลายฟุต ในที่สุดความเจ็บปวดก็เกินกว่าจะรับได้ คุณยายจึงต้องปล่อยมือ คุณยายมีอาการบอบช้ำอย่างรุนแรงที่ซี่โครง แขนซ้าย และลำตัว ผู้ต้องสงสัยได้หลบหนีไปพร้อมกับกระเป๋า ซึ่งมีโทรศัพท์มือถือของคุณยาย เงินสดราว สี่พันสี่ร้อย บาท บัตร Freedom Pass และเอกสารบางอย่าง เจ้าหน้าที่กำลังตามจับตัวผู้ร้ายที่พยานกล่าวว่าเป็นชายผิวดำ มีผมสีดำตัดสั้น